สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำไขมันในเลือดลดไวมาก แค่ทำ4อย่างนี้ตอนเย็นนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ มีหลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยว่าตัวเองไปตรวจเลือดมาแล้วไขมันในเลือดสูง ไม่ว่าจะเป็น LDL หรือว่าไตรกลีเซอไรด์นะครับโอ้โหสูงทั้ง 2 ตัวเลย ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าบางทีเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมบางอย่างนะครับที่เราทำทุกวันทุกวันไปแล้วเนี่ยนะครับทำให้ไขมันในเลือดสูงโดยที่เราไม่รู้ตัวครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับง่ายๆเคล็ดลับดีๆนะครับให้ลองนำไปทำกันดูครับรับรองเลยว่าทำครบ4ข้อนี้ในตอนเย็นนะครับไขมันในเลือดของคุณจะดีขึ้นไวมากๆเลยครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ทานข้าวมื้อเย็นให้ไวขึ้นนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับหลายคนเนี่ยชอบรับประทานมื้อเย็นดึกมากๆเลยบางที3ทุ่ม4ทุ่มเพิ่งทานนะครับอันนี้ไม่ดีครับเพราะว่าเราใกล้จะนอนแล้วนะครับพอกินเสร็จแล้วไปนอนเนี่ยร่างกายไม่ได้ขยับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพวกอาหารพลังงานจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปมันก็จะเปลี่ยนรูปนะครับกลายเป็นไขมันกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์สะสมในเส้นเลือดของเราทำให้เราอ้วนลงพุงด้วยไขมันในเลือดสูงด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่าควรรับประทานมื้อเย็นนะครับให้ไวขึ้นนะครับสัก5โมงเย็น6โมงเย็นแบบนี้ควรรับประทานได้แล้วแล้วถ้าเรานะครับเว้นระยะห่างนะครับระหว่างมื้อเย็นของวันนี้กับมื้อเช้าอีกวันหนึ่งนะครับให้ห่างเกิน12ชั่วโมงได้นี้ยิ่งดีเลยครับร่างกายจะนำไขมันนะครับมาสลายทำให้ไขมันในเลือดลดลงน้ำหนักของเราก็ลดลงด้วยนะครับดังนั้นแนะนำเลยนะครับใครที่ไขมันในเลือดสูงอยู่นะครับลองปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารในมื้อเย็นนะครับทานให้เร็วขึ้นนะครับรับรองเลยว่าไขมันในเลือดจะค่อยๆดีขึ้นเลยครับข้อที่ 2 ลดแป้งเพิ่มผักนะครับข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับนอกจากการที่เราเลื่อนมื้อเย็นให้ไวขึ้นแล้วอาหารที่เรารับประทานในมื้อเย็นอันนี้ต้องเลือกเลยนะครับแนะนำว่าให้ลดแป้งลงนะครับหลายคนรับประทานอาหารมื้อเย็นเป็นมื้อหลักเลยนะครับบางทีก็ทานขนมปังทานพิซซ่าทานข้าวนะครับบางที 3-4 จานขึ้นไปแบบนี้อันนี้ไม่ดีเลยครับเพราะว่าพวกข้าวนะครับพวกขนมปังเป็นแป้งคาร์โบไฮเดรตนะครับเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์ไขมันสะสมตามร่างกายของเราอีกนะครับไขมันในเลือดก็สูงน้ำหนักก็เยอะขึ้นอีกนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าข้าวเนี่ยครับพยายามลดปริมาณลงไม่ใช่ไม่ให้ทานเลยนะครับสามารถทานได้ก็ประมาณสัก1หรือว่า2ทัพพีนะครับไม่เกินนี้ถ้าไม่อิ่มแนะนำว่าให้เพิ่มอย่างอื่นแทนนะครับโดยเฉพาะพวกผักอันนี้ดีมากๆเลยครับผักใบเขียวนะครับไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักบุ้งผักคะน้าได้หมดเลยนะครับหรือว่าเป็นพวกกะหล่ำนะครับบล็อกเคอรี่อย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นพวกธัญพืชต่างๆพวกถั่วพวกอะไรอย่างนี้นะครับพวกนี้เนี่ยจะมีไฟเบอร์หรือว่ากากใยอาหารที่สูงครับเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยไอตัวนี้มันจะไปดักจับนะครับพวกน้ำตาลพวกไขมันไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราก็จะช่วยให้ไขมันในเลือดของเราลดลงน้ำตาลในเลือดลดลงแล้วก็น้ำหนักของเราลดลงอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับจำไว้เลยนะครับว่ามื้อเย็นพยายามลดแป้งลงลดน้ำตาลลงนะครับรับประทานผักให้มากขึ้นรับรองเลยว่าไขมันในเลือดก็จะดีขึ้นครับ ข้อที่ 3 หลีกเลี่ยงของทอดในมื้อเย็นนะครับร่างกายของเราจะผลิตคอเลสเตอรอลในตอนกลางคืนตอนที่เรานอนเนี่ยแหละครับดังนั้นถ้าเรารับประทานของทอดของมันในมื้อเย็นรับรองเลยว่าร่างกายก็จะเอาไขมันพวกนั้นเนี่ยมาสร้างเป็นคอเลสเตอรอลแล้วก็สะสมที่เส้นเลือดของเรานะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่าในตอนมื้อเย็นพยายามหลีกเลี่ยงเลยนะครับพวกของทอดต่างๆไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวนะครับไก่ทอดหมูทอดเฟรนช์ฟรายพวกนี้เนี่ยนะครับโอ้โหไขมันสูงมากๆเลยดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงรับประทานเป็นพวกต้มพวกตุ๋นพวกนึ่งให้มากขึ้นไขมันก็จะน้อยนะครับแต่ถ้าใครที่อยากทานเหลือเกินของทอดนะครับก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นน้ำมันพืชนะครับจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้น้ำมันรำข้าวก็ได้เพราะว่ามีไขมันไม่อิ่มตัวทอดออกมาแล้วก็จะสะสมในเส้นเลือดของเราน้อยกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าหลีกเลี่ยงของทอดได้ก็จะดีกว่าครับข้อที่ 4 เดิน 30 นาทีในตอนเย็นนะครับนอกจากการควบคุมอาหารให้ดีแล้วเนี่ยนะครับการขยับร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันถ้าเราไม่ขยับร่างกายเลยนะครับร่างกายก็จะไม่เผาผลาญไขมันต่างๆก็จะทำให้ไขมันในเลือดไม่ลงอาจจะลงช้านะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าให้หันออกมาออกกำลังกายนะครับวิธีง่ายที่สุดนั่นก็คือการเดินนั่นเองครับเดินสัก 30 นาที 40 นาทีต่อวันนะครับรับรองเลยว่าไขมันในเลือดจะดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลานะครับก็บางทีเนี่ยเวลาเดินทางไปทำงานหรือว่าเดินทางกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยอาจจะเดินบ้างนะครับเดินเข้าซอยก็ได้นะครับหรือว่าทิ้งระยะห่างจากบ้านเนี่ยให้เว้นระยะสักนิดนึงนะครับให้เราได้เดินกลับบ้านก็ได้ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราสดชื่นช่วยลดไขมันได้ลดลงครับสรุปนะครับไขมันในเลือดลดไวมากแค่ทำ4อย่างนี้ตอนเย็นว่ามีอะไรบ้างนะครับอันที่1ครับรับประทานมื้อเย็นให้ไวขึ้นนะครับแนะนำว่าสัก5โมงเย็น6โมงเย็นให้รับประทานได้แล้วครับร่างกายจะได้เผาผลาญไขมันในระหว่างที่เรานอนนะครับต่อมานะครับข้อที่2ครับให้ลดแป้งลดน้ำตาลแล้วก็ทานผักให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าแป้งกับน้ำตาลพลังงานสูงมากๆก็จะเป็นไขมันสะสมในเส้นเลือดของเราได้แล้วก็แนะนำให้ทานผักเพราะว่ามีไฟเบอร์สูงนะครับช่วยดักจับนะครับพวกไขมันน้ำตาลไม่ให้เข้าสู่ร่างกายทำให้ไขมันในเลือดของเราลดลงได้ครับต่อมาข้อที่3นะครับหลีกเลี่ยงของทอดของมันต่างๆนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายจะผลิตคอเลสเตอรอลขึ้นมาดังนั้นไม่ควรรับประทานของทอดของมันในตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นนะครับแนะนำว่าให้รับประทานเป็นเมนูต้มเมนูตุ๋นหรือว่าเมนูนึ่งมากกว่านะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงไขมันในเลือดลดลงได้และข้อสุดท้ายคือข้อที่4นะครับเดิน 30 นาทีในตอนเย็นนะครับแนะนำเลยครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับใครที่ไขมันในเลือดสูงอยู่หรือว่าใครที่ไขมันในเลือดไม่สูงนะครับแต่อยากลองนำไปทำดูก็ได้นะครับก็จะเป็นการป้องกันนะครับให้ไขมันในเลือดไม่สูงแล้วก็ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพนะครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย หนังสือเม้าท์กับหมอหมีสุขภาพดีได้ด้วยตัวคุณ เป็นหนังสือคู่มือสุขภาพ หมอหมีได้รวบรวมเคล็ดลับต่างๆ ในการดูแลสุขภาพ เนื้อหาสั้นกระชับเข้าใจง่าย สามารถปฏิบัติได้จริง ใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ C1 Book ทุกสาขา หรือกดลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปหรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยครับ